คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็พูดกันถึงเรื่องของเลขาธิการสมช.ท่านใหม่ค่ะว่าจะมีการเคาะมาหรือยังนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่ายังไม่ได้มีการแต่งตั้งเลขาธิการสมช.ท่านใหม่แต่อย่างใดนะคะยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องใดบรรยากาศการประชุมก็เต็มไปด้วยความสุขค่ะ ที่ตึกสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวภายหลังการเป็นประธานประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติว่าที่ประชุมนะคะได้มีการหารือถึงเรื่องการแต่งตั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่ว่ายังไม่มีการแต่งตั้งนะคะยังรอในเรื่องของข้อกฎหมายประมาณ10วันยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งทางสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะก็ได้ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่ไม่ได้มีข้อตกหล่นโดยรักษาการเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะไม่ได้ติดขัดเรื่องใดๆนะคะบรรยากาศของการประชุมก็เป็นไปด้วยความสุขทีนี้ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมแล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับตึกไทยคู่ฟ้าแต่ว่าระหว่างทางนั่นแหละค่ะท่านนายกรัฐมนตรีท่านแวะทักทายพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆนะคะที่มาจำหน่ายอาหารอยู่บริเวณโรงอาหารสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีบรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นกันเองค่ะท่านก็สอบถามถึงการค้าการขายแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับที่จะนำมาปรุงอาหารขายให้กับลูกค้าท่านนายกเองท่านก็ห่วงใยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันไข่ไก่น้ำตาลทรายซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นประเด็นอยู่พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าค่าครองชีพตอนนี้ท่านนายกยังสูงอยู่เลยนะก็สะท้อนให้ท่านนายกทราบโดยเฉพาะต้นทุนวัตถุดิบในการที่จะไปซื้อมาปรุงอาหารขายค่ะนอกจากนี้ท่านนายกนะคะก็ยังแวะร้าน 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe ซึ่งก็เป็นร้านขายเบเกอรี่แล้วก็ร้านน้ำนะคะในทำเนียบรัฐบาลท่านนายกก็สนับสนุนซื้ออเมริกาโน่พูดง่ายๆนะคะแล้วก็ขนมเค้กถือว่าเป็นการอุดหนุนผู้ที่มีอาชีพให้แก่ผู้พิการที่มา ขายในร้านนั้นด้วยค่ะ